เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ 80 นางเล่าความคิดนี้ให้เจียงสุยฟัง เจียงสุยครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ความคิดไม่เลว แต่ว่าเวลาที่ต้องใช้ในการเดินทางไปกลับ และต้นทุนที่ต้องจ่ายไประหว่างทาง ก็ต้องพิจารณารวมเข้าไปด้วย ถ้าหากต้นทุนที่ต้องใช้จ่ายกับราคาของที่ขายได้เท่ากัน เช่นนั้นก็ไม่คุ้มค่า หมิงฐานยังประสบการณ์น้อยเกินไป พอเจียงสุยพูดถึงจุดนี้ นางก็คิดขึ้นมาได้ นางพยักหน้า จรดพู่กันเขียนจุดนี้ เสริมลงไปพลางเอ่ยอย่างจริงจังว่า เช่นนั้นก็ต้องคำนวณดูต้นทุนและราคาที่สามารถลดขายได้ อักษรเสี่ยวข่ายที่ปลายพู่กันของนางจรดลงไปเขียนได้อย่างสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย ตอนที่ปากพร่ำพูดอุบอิบ พวงแก้มก็ยังกลมป่องขึ้นมานิดๆ เจียงสี่จ้องมองดู เผลอมองจนใจลอย หมึกเข้มที่ปลายพู่กันหยดลงมา แผ่ขยายลงบนกระดาษอย่างรวดเร็ว เขาได้สติกลับมา ขย้ำกระดาษเป็นก้อนกลม แล้วโยนทิ้งไว้อีกด้าน อย่างไม่แสดงอาการใดๆออกมา ครั้นแล้วก็กางกระดาษแผ่นใหม่ เริ่มเขียนฎีกาอีกครั้ง 3 วันให้หลัง จางฮองเฮาได้เชิญนายหญิงตราตั้งในเมืองหลวงจำนวนหนึ่ง ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักเข้าวัง ระหว่างที่ชมบุปผาดื่มน้ำชาร่วมกันนั้น ก็เอ่ยเรื่องการรวบรวมสิ่งของนำไปบริจาคให้พวกนางฟัง แน่นอนว่าทุกคนต่างก็เห็นชอบตรงกัน กล่าวชื่นชมว่าจางฮองเฮามีความเมตตากรุณา อีกทั้งหลังจากออกวังไปแล้ว ก็ยังช่วยกระจายข่าวคราวนี้ออกไป อย่างรู้หน้าที่ยิ่ง แค่บริจาคข้าวของที่ไม่ใช้แล้วเท่านั้นเอง ทั้งสร้างชื่อเสียงให้ตนเองได้ ทั้งยังได้ช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย นี่เป็นเรื่องดี หญิงสาวตระกูลขุนนางจึงกระตือรือร้นกันเป็นอย่างมาก ไม่ถึง2 วัน เครื่องประดับเงินเครื่องประดับทองที่รวบรวมนำไปบริจาคก็มีมากถึง 80 กว่าหีบ พอถึงวันที่3ก็มีเกินกว่า 200 หีบแล้ว ช่วงวันท้ายๆ มีคนแข่งประชันกับผู้อื่น คิดว่าตนเองบริจาคน้อยเกินไป ก็รีบนำของมาบริจาคเพิ่มเติม ยังมีคนที่เพิ่งจะรื้อค้นของออกมาได้ ปริมาณของบริจาคที่รวบรวมได้จึงยังคงเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน หมิงฐานสั่งให้คนจดรายการสิ่งของลงบัญชี ไปหมินหมินสั่งให้คนแยกประเภทและสี โจจิ้งหวานเองก็ถูกหมิงฐานลากมาช่วยงานด้วยเช่นกัน นางเก่งกาจด้านวรรณศิลป์ ตัวอักษรก็เขียนได้งดงาม รวบรวมของบริจาคได้มากมายถึงเพียงนี้ หมิงฐานจึงขอให้นางช่วยเขียนกลอนขอบคุณ เตรียมไว้หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นลุล่วงแล้ว ก็ค่อยส่งตอบจวนต่างๆ ตามมารยาททีละฉบับ เพราะคำย้ำเตือนของจางฮองเฮา คนที่กล้านำสิ่งของเก่าขาดยับเยินมามอบให้ จึงมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้น คุณหนูแต่ละตระกูล อย่างน้อยก็บริจาคปิ่นปักผม5 อัน อย่างมากก็ยังมีคนมอบเครื่องประดับศีรษะครบชุด แม้จะไม่ใช่รูปแบบที่นิยมในเมืองหลวงแล้ว แต่ก็มีหลายชิ้นที่ยังใหม่เอี่ยม ดูก็รู้ว่ายังไม่เคยใช้งานมาก่อน สิ่งที่ควรค่าแก่การพูดถึงคือ ครั้งนี้เซินฮาวาได้สั่งให้คนนำเครื่องประดับมามอบให้1 กล่องเต็มๆ นางตั้งครรภ์แล้ว เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ตัดเย็บขึ้นใหม่หลายตัวใส่ไม่ได้แล้ว จึงนำมามอบให้พร้อมกัน ในช่วงเวลาหลายเดือนที่หมิงฐานไม่อยู่ในเมืองหลวง หัวหน้าสำนักแห่งสำนักศึกษาหลวงคนเดิมได้ขอเกษียณลากลับบ้านเกิด รองหัวหน้าสำนักลีขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าสำนักแทน คุณชายรองสกุลลี เนื่องจากเขียนบทความได้ไม่เลว ได้รับคำชมเชยจากฮ่องเต้ด้วยพระองค์เอง บัดนี้จวนสกุลลีมีแนวโน้มก้าวหน้าไปในทางที่ดียิ่ง หลังกลับมาถึงเมืองหลวง หมิงฐานได้ส่งของฝากไปให้แก่จวนสกุลลีทว่ายังไม่ได้พบหน้าค่าตาเซินฮวา แต่ดูจากสิ่งของเหล่านี้ที่อีกฝ่ายส่งมา ก็รู้ว่ายามนี้นางคงจะใช้ชีวิตอยู่ในจวนสกุลลีอย่างสุขสบายยิ่งนัก หมิงฐานนึกขึ้นมาได้ว่าที่จวนโหยังมีข้าวของเก่าๆ สมัยเมื่อครั้งนางยังมีได้ออกเรือนอยู่ จึงตัดสินใจกลับจวนโหสักรอบ เพื่อรื้อค้นของพวกนี้ออกมา จะได้นำของฝากที่เอากลับมาจากทางใต้ไปมอบให้ด้วยพอดี จริงๆแล้วหลังจากหมิงฐานกลับมาถึงเมืองหลวงก่อนหน้านี้ เมื่อแรกนางก็ตั้งใจจะกลับจวนโหโดยเร็ว แต่ว่าเผยซื่อกลับไปร่วมดื่มสุรามงคลที่บ้านเดิม ไม่อยู่ที่จวน นางจึงมิได้กลับไปเสียที เมื่อล่วงรู้ว่าหมิงฐานจะกลับจวนจิ้งอันโห เจียงสี่อยู่ว่างๆไม่มีธุระอันใด จึงตั้งใจจะไปกับนางด้วย หมิงฐานเองก็รู้ว่าการที่บุตรเขยกลับไปบ้านเดิม เป็นเพื่อนบุตรสาวนั้น เป็นเรื่องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างที่สุด แต่ถ้าหากเขาไปด้วย ทุกคนในจวนจิ้งอันโห คงต้องหวาดผวาหวาดหวั่นยุ่งวุ่นวายจนเท้าไม่ติดพื้นเป็นแน่ นางกลับไปจัดการธุระสำคัญ ไม่อยากจะสร้างปัญหาเพิ่มเติม ด้วยเหตุนี้จึงโน้มน้าวพูดห้ามเจียงสุยเอาไว้ วันถัดมา นางกลับจวนจิ้งอันโหเพียงลำพัง เผยซื่อมายืนรอต้อนรับที่หน้าประตูด้วยตนเอง คล้องแขนหมิงฐาน เดินกลับเรือนหลันชิน สองแม่ลูกสนทนาพาทีกันอยู่พักใหญ่ ที่แท้หลังจากหมิงฐานเดินทางออกจากเหอโจวแล้ว สกุลเฝิงก็ส่งจดหมายมาที่จวนโหทุกเดือน บัดนี้หมิงฉู่เรียบร้อยว่าง่ายยิ่ง ซ้ำยังคอยไปปรนนิบัติฮูหยินผู้เฒ่าเฝิง ดื่มน้ำแกงโอสถไม่เว้นแต่ละวัน ทุกคนในสกุลเฝิงก็ปฏิบัติตามคำบัญชาของพระชายาอย่างเคร่งครัดเช่นกัน คอยคุมตัวนางเอาไว้ในจวน ไม่ให้นางออกไปก่อเรื่องวุ่นวายข้างนอกอีก แต่ไม่ว่าอย่างไร หมิงจูก็เป็นคุณหนูของจวนโห สกุลเฝิงของเขาไม่อยากขัดแย้งบาดหมางกับจวนโห ดังนั้นหากจะกระทำการใด ก็มักจะเขียนจดหมายมาขอคำชี้แนะเสียก่อน หมิงฐานคิดว่าเช่นนี้ดียิ่ง ขอแค่หมิงฉู่ไม่สร้างปัญหา นางก็ไม่อยากจะไปคิดเล็กคิดน้อยอันใดมาก พอคุยเรื่องหมิงฉู่จบ เผยซื่อก็พูดถึงเซินฮวาอย่างมิได้อยู่เหนือความคาดคิด ท้องนี้ของนางรูปครันดียิ่ง ท้องแหลมไม่แน่อาจจะเป็นทารกชายก็ได้ รุ่นหลานของสกุลลียังไม่มีบุรุษ ถ้าให้กำเนิดเจ้าหนูตัวอวบอ้วนออกมาแล้วก็ เกรงว่าหลี่หูหยินคงจะมอบอำนาจการควบคุมดูแลจวน ให้อาฮาวาทั้งหมดเลยกระมัง เผยซื่อยังเอ่ยต่ออีกว่า แน่นอนว่าหากเป็นนางหนูก็ดีเหมือนกัน คุณชายรองของนางบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า เขาชอบนางหนูน้อยมากกว่า ได้บุตรสาวถึงจะดี อย่างไรก็แล้วแต่ ขอแค่คลอดออกมาได้อย่างแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าชายหรือหญิงล้วนดีทั้งนั้น อีกอย่างอาฮาวาก็มีบุญยิ่ง ผู้อื่นเขาอาเจียนจนฟ้ามืดดินทะมึน ในท้องเหลือแค่น้ำดี กินอันใดก็ไม่ลง แต่ว่านางอาเจียนแค่ไม่กี่วัน ตอนนี้ก็มีความอยากอาหารดียิ่ง คราวก่อนเจอนาง ตัวดูอวบอิ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาเยอะเลย ลูกในครรภ์คงเป็นเด็กดี รู้ประสาอย่างแน่นอน ทีแรกหมิงฐานฟังแล้ว ก็มิได้รู้สึกอันใด ยังเอ่ยวาจาคล้อยตามไปด้วย แต่ต่อมาเผยซื่อก็พูดขึ้นว่าสุรามงคลที่บ้านเดิมของนางในคราวนี้ เป็นสุราฉลองอายุครบเดือนของเด็กฝาแฝด ซ้ำยังเอาแต่พูดไม่หยุดว่าเด็กฝาแฝดคู่นั้นน่ารักน่าชังเพียงใด ฉลาดหลักแหลมเพียงใด หมิงฐานจึงเริ่มค่อยๆฟังความในแฝงนั้นออก และแล้วก็เป็นอย่างที่คาดไว้ เผยซื่อพลันเปลี่ยนหัวข้อสนทนา มองไปที่ท้องของนาง เอ่ยถามอย่างเชิงว่า เจ้าว่าไป เจ้ากับท่านอ๋องก็แต่งงานกันมาได้พักใหญ่แล้ว ยังไม่มีความเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยเลยหรือ หมิงฐานส่ายศีรษะ เอ่ยอย่างลังเลใจว่า สามีบอกว่าข้าอายุยังน้อย ไม่รีบร้อน มิหนำซ้ำยังบอกว่าสตรีตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ไม่เป็นผลดีต่อร่างกาย เผยซื่อถอนหายใจออกมาหนึ่งเฮือก กล่าวด้วยความเสียดายว่า นั่นเพราะท่านอ๋องทนุถนอมเจ้า เจ้าอายุยังน้อย แต่ท่านอ๋องอายุปูนนี้แล้ว ลูกบ้านคนอื่นเขาเข้าเรียนสำนักศึกษากันแล้ว จะไม่รีบร้อนได้อย่างไรกัน นี่อาจเป็นเพราะเขาแต่งงานช้ากระมัง ต่อให้ข้าแต่งเข้าไปแล้วมีครรภ์ทันที ลูกก็ยังเรียนหนังสือไม่ได้อยู่ดี หมิงฐานคิดอย่างเงียบๆในใจ ครั้นเห็นหมิงฐานไม่ส่งเสียง เผยซื่อก็พูดจู้จี้พร่ำบ่นอีกยกใหญ่ มีแต่คำพูดเดิมๆว่าทายาทสืบทอดนั้นสำคัญยิ่ง จะยืนมั่นในเรือนหลังได้นั้น ก็ต้องมีทายาทสืบสกุลไว้ข้างกายเป็นต้น หมิงฐานเคารพยำเกรงเผยซื่อเสมอมา จึงมิได้พูดโต้เถียง แม้จะฟังจนปวดเศียรเวียนเกล้า แต่ก็ยังฝืนใจ ดื่มชาพลางเอ่ยคล้อยตามไปด้วย กระทั่งกินอาหารกลางวันเสร็จ ในที่สุดหมิงฐานก็ได้หายใจหายคอเสียทีนางพาลี่เออร์กลับไปพักผ่อนที่เรือนเจ้าซุย พร้อมกันนั้นก็สั่งให้คนไปจัดเก็บของเก่าๆในเรือนออกมา จริงสิ เจ้าสังเกตดูหน่อย ถ้าหากเจอผู้ระยะที่ข้าใส่ประดับตอนกลับมาจากอารามหานเยียน ก็บอกข้าด้วย ลุยเออแม้ปากจะขานรับ แต่กลับไม่มีเวลามารื้อหา ข้าวของของคุณหนูมีมากเกินไป ของเก่าๆเหล่านี้แม้จะเปิดออกทีละหีบทีละหีบ แต่ก็ยังคงมีมากมายละลานตา อีกทั้งนางก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าชุดที่คุณหนูสวมใส่ไปอารามหานเยียนเมื่อครั้งนั้นเป็นตัวใด สุดท้ายกลับเป็นหมิงฐานที่ตาไวมองไปเห็น หยุด นางลุกพรวดขึ้นมา เดินไปตรงหน้าหีบไม้จันใบหนึ่ง หรือค้นดูเสื้อผ้าชุดนั้น ไม่ผิดแน่ เสื้อผ้าที่นางใส่ไปตอนอารามหานเยียน ก็คือชุดตัวนี้ ร่องรอยที่ถูกคนเหยียบเปื้อนยังคงอยู่ ส่วนเสื้อผ้าที่วางทับอยู่ด้านล่าง ก็คือชุดที่นางไปผลัดเปลี่ยนที่ห้องรับรองในภายหลัง หลังจากนั้นนางก็เปิดกล่องผ้าดิ้นที่อยู่ในหีบออก ในกล่องผ้าดิ้นมีพู่ระย้าที่ทำขึ้นอย่างประณีตสลับซับซ้อน บัดนี้ยังคงดูวิจิตรงดงาม วางเรียงอยู่ชิ้นหนึ่ง หมิงฐานหยิบมันขึ้นมา พินิจสำรวจอย่างละเอียดละออ แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาจากห้องชั้นนอก สาดแสงลงบนพู่ระย้าอันหนักอึ้งชิ้นนี้ จนเปล่งแสงแวววาวเจิดจ้า สายตาของนางไล่มองไปทีละชุนทีละชุน แต่อย่างไรก็หาแผ่นหยกทรงเรียวยาวสีดำอันเล็กๆที่ควรจะอยู่ด้านบนไม่เจอ สุดท้ายสายตาของนางก็หยุดลงบนรอยแหว่งเล็กๆตรงด้านล่างซ้าย ตรงนี้ว่างเปล่า คงจะมีของประดับชิ้นหนึ่งหลุดหายไป นางนึกถึงแผ่นหยกในช่องใส่ของของเจียงสุยชิ้นนั้นขึ้นมาในบัดดล อันที่จริง เมื่อครั้งอยู่ที่ผางซาน ในหัวสมองของหมิงฐาน ก็เคยปรากฏความคิดบางอย่าง ผ่านวูบเข้ามาเช่นกันทว่าความคิดนั้นก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็ว เพราะนางไม่เคยคิดว่าแผ่นหยกเล็กบนพู่ระย้าของตนจะหายไปตั้งนานแล้ว แต่บัดนี้ดูเหมือนว่านางหลุบตาลงก่อนวางพู่ระย้ากลับลงในกล่องผ้าดิ้น พลางหวนย้อนนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่อารามหานเยียนเมื่อปีนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน โลหิตในห้องรับรอง เพลิงที่ผลาญอารามหานเยียนจนวอดวาย รวมไปถึงเรื่องผิดปกติทั้งหลายในเมืองหลวงที่เกิดขึ้นติดๆกันในเวลาต่อมา นางทำใจให้สงบลง เรียบเรียงความทรงจำใหม่อีกครั้ง เมื่อกลับมาถึงจวนติ้งเป่ยอ๋อง ในใจของหมิงฐานได้ใคร่ครวญความเป็นไปได้บางประการ ที่มีเหตุผลรองรับออกมา เพียงแต่นางหารู้ไม่ว่าความเป็นไปได้ที่นางคาดเดาเอาไว้นั้น จริงๆแล้วแทบไม่ต่างไปจากความเป็นจริงสักนิด วันนี้ในกองทัพมีงานต้องสะสาง เจียงสุยจึงสั่งให้คนกลับมาแจ้งที่จวนว่า วันนี้เขาจะไม่กลับมากินอาหารเย็น เดิมทีหมิงฐานตั้งใจว่าจะถามเขาตอนอาหารเย็น แต่คราวนี้กลับต้องล้มเลิก เตรียมอาหารเต็มโต๊ะไว้เสียเปล่า นางมีเรื่องต้องขบคิดอยู่ในใจ จึงไม่มีความอยากอาหารสักเท่าไหร่ นางดื่มน้ำแกงไปหนึ่งถ้วย ส่วนอาหารที่เหลือก็ให้คนยกออกไปแบ่งกันกิน ในตอนกลางคืน หลังจากอาบน้ำอาบท่าแล้ว หมิงฐานก็เดินไปเดินมาอยู่ภายในเรือน นางรื้อช่องใส่ของในชุดที่เจียงสุยทิ้งไว้ที่จวนออกมาดูหมดแล้ว ของสิ่งนั้นไม่อยู่ ดูท่าเขาคงจะพกติดตัวไปด้วย ไม่รู้ว่านางกำลังครุ่นคิดเรื่องใด นางเดินวนไปวนมาในเรือนไปพลาง ก้มหน้ากัดนิ้วมือเบาๆไปพลาง ท่าทางราวกับกำลังใคร่ครวญเรื่องใหญ่โตร้ายแรงอันใดอยู่ ในที่สุดก็มีเสียงดังมาจากนอกเรือน หมิงฐานหันกลับไป เร่งรีบเดินออกไปต้อนรับด้านนอก แต่เพิ่งจะเดินไปถึงห้องชั้นนอก ฝีเท้าของหมิงฐานก็หยุดชะงักนิ่งไปเล็กน้อย นางเดินกลับไปนั่งบนตั่งนุ่มที่ห้องชั้นในอย่างร้อนรนกระวนกระวาย ฉวยโอกาสหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา ใช้มือยันศีรษะเอาไว้ ทำท่าทางเหมือนกับกำลังอ่านหนังสืออยู่ เพียงชั่วประเดี๋ยวผ่านไป เจียงสี่ก็เดินเข้ามาในเรือน สามี ท่านกลับมาแล้ว หมิงฐานวางหนังสือลง ใบหน้าเผยแววประหลาดใจเล็กน้อย เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จหมาดๆ เส้นผมดำสลวยของนางจึงปล่อยสยาย ชุดกระโปรงหรูฉินสีแดงสด ขับเน้นผิวพรรณของนางให้ขาวผ่องผุดผาดยิ่งกว่าหิมะ เพราะว่าอยู่ในเรือน นางจึงมีแค่รองเท้าไม้คู่หนึ่งเท่านั้น หมิงฐานนอนขดตัวอยู่บนตั่งนุ่ม เท้าเปลือยเปล่าโผล่พ้นออกมาด้านนอก ข้อเท้าขาวกระจ่างไร้ราคี ขยับไปมาอย่างอยู่ไม่สุข เจียงสี่ปลดสายรัดแขนเสื้อออก พร้อมกับกวาดตามองนางแวบหนึ่ง นางพยายามรักษาความสงบเยือกเย็นเอาไว้ สวมใส่รองเท้าไม้เดินไปตรงหน้าเจียงสี่อย่างหน้าไม่แดงใจไม่สั่น เอ่ยอย่างอ่อนหวานนุ่มนวลเหมือนอย่างเคยว่า วันนี้สามีเหนื่อยแย่กระมัง ข้าจะรีบสั่งให้คนไปเตรียมน้ำเดี๋ยวนี้ สามีอาบน้ำขจัดความเหนื่อยล้าก่อนเถิด พออาบน้ำเสร็จก็กินอาหารมื้อค่ำได้เลย อาหารการกินในค่ายทหารไม่ค่อยดีนัก ในช่วงฤดูเช่นนี้ กลางคืนไอหนาวรุนแรง ข้าเลยตั้งใจต้มโจ๊กไก่ฉีก ใส่ขิงฝอยไว้ให้ ช่วยอุ่นกระเพาะขับไล่ความหนาวได้ ประเดี๋ยวสามีกินเยอะๆเลยนะเจ้าคะ นางพูด พลางช่วยเจียงสุยผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า อย่างไม่แสดงอาการ เจียงสุยดูเหมือนจะมิได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ เขาเอ่ยว่าอืม ด้วยซุ้มเสียงแผ่วเบาอย่างที่สุด หลุบตาลงพิจจ้องนางอย่างแน่วนิ่ง พระชายาอุตส่าห์มีความตั้งใจ หมิงฐานได้ยินเช่นนั้นก็ร้อนตัวขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ การเคลื่อนไหวที่มือชะงักไปเล็กน้อย แต่แล้วก็ฝืนพยายามปลดเปลื้องเสื้อผ้าอาภรณ์ให้เขาต่อไป บรรดาบ่าวรับใช้ยกน้ำร้อนเข้ามาในเรือนอย่างรวดเร็ว ไอหมอกพร่ามัวลอยวนเป็นเกลียวขึ้นมาในห้องอาบน้ำ เมื่อเห็นเจียงสี่ลงน้ำไปแล้ว ในที่สุดหมิงฐานก็เบาใจลงได้เสียที นางค่อยๆเดินออกจากห้องอาบน้ำอย่างเงียบเชียบ พร้อมกันนั้นก็ฉวยจังหวะถือเสื้อผ้าของเขาติดมือมาด้วย นางรื้อค้นไปพลาง เดินกลับห้องชั้นในไปพลาง ไม่นานนักนางก็คลำไปเจอแผ่นหยกสีดำชิ้นเล็กๆ จากในช่องใส่ของ นางเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น รีบไปหยิบพู่ระย้าตรงหน้าโต๊ะเครื่องประทินโฉม ที่วันนี้เอากลับมาด้วยขึ้นมา พู่ระย้าหนักอึ้ง เทียบกันแล้วแผ่นหยกนี้แทบจะไม่มีน้ำหนักอันใดเลย หัวใจของนางเต้นรัวเร็วยิ่ง มือเองก็สั่นเทาน้อยๆเช่นกัน นางนำแผ่นหยกสีดำเล็กๆ มาประกบเข้ากับรอยแหว่งบนพู่ระย้าอย่างแช่มช้า ในตาหดเล็กลงอย่างฉับพลัน ตรงกัน รูเล็กๆบนแผ่นหยกที่แตกออกต่อเข้ากับรอยแหว่งบนพู่ระย้าได้อย่างพอดิบพอดี นี่ก็หมายความว่าหยกอูเหิงของสามีชิ้นนี้เป็นของนาง นางเดาไม่ผิด หมิงฐานรีบหันกลับไปทว่ายังมิทันจะได้ก้าวเท้าออกไป นางก็กระแทกเข้ากับแผงอกแข็งแกร่งอุ่นร้อนเสียก่อน เจียงสี่คลุมชุดนอน มายืนอยู่ข้างหลังนางอย่างเงียบเชียบ ไร้ซุ้มเสียงตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่รู้ หยดน้ำบนร่างกายก็ยังไม่ได้เช็ดให้แห้ง นางตะลึงอึ้งงันไปชั่วขณะ ซ่อนหยกแผ่นน้อยเอาไว้ด้านหลังตามสัญชาตญาณ ตกใจเสียขวัญจนหัวใจแทบหยุดเต้นอย่างฉับพลันทว่าเจียงซีเพียงแค่กวาดตามองดูเสื้อผ้าที่นางวางไว้บนโต๊ะอย่างเฉยเมยแวบเดียวเท่านั้น หมิงฐานมองไปตามสายตาของเขา ในใจรู้สึกหงุดหงิดโมโหขึ้นมาทันใด นางคลายมือออกอย่างหน้าม้อยคอตก คืนหยกแผ่นน้อยกลับไป เจียงสุยกำลังจะรับไว้ แต่จู่ๆหมิงฐานก็นึกอันใดขึ้นมาได้ ไม่สิ เหตุใดนางต้องหงุดหงิดโมโห เหตุใดนางต้องรู้สึกผิด ราวกับเป็นหัวขโมยร้อนตัวด้วยเล่า หยกอูเหิงชิ้นนี้เป็นของนางแท้ๆ ใครบางคนต่างหากที่ควรอธิบายสักนิดว่าเหตุใดหยกอูเหิงชิ้นนี้ถึงถูกเขาครอบครองเอาไว้ได้ พอคิดได้เช่นนี้ หมิงฐานก็พลันเริ่มมั่นใจ ไม่คิดกลัวเกรงขึ้นมา นางยกมือขึ้นสูงทันใด มือของเจียงสีที่ยื่นออกมาจึงคว้าได้เพียงอากาศ เขาชะงักนิ่งไปเล็กน้อย ต่อจากนั้นนางก็แหงนศีรษะน้อยๆขึ้น ถือหยกแผ่นเล็กชิ้นนั้นจิ้มแผงอกของเขา เอ่ยถามอย่างเคร่งขรึมจริงจังว่า สามี ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ท่านควรจะอธิบายที่มาของหยกอูเหิงชิ้นนี้ให้ข้าฟังอย่างละเอียดใช่หรือไม่ หยกชิ้นนี้เป็นของข้าชัดๆ ท่านรู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วกระมัง เจียงสุยนิ่งเงียบไปเล็กน้อย เอ่ยถามว่า ที่เจ้าทำตัวลับๆล่อๆ ก็เพราะเรื่องนี้ ใครทำตัวลับๆล่อๆกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร ทั้งที่รู้ว่าข้าติ้งเป่ยอ๋องกลับมาแล้ว แต่ยังแซงทำท่าเหมือนไม่รู้ เจียงสุยปลายตามองนางอย่างเฉยชาถึงขีดสุดแวบหนึ่ง ก่อนจะเข้าไปในเรือน เขาก็เห็นเงาร่างของหมิงฐาน เดินวุ่นไปมา ภายใต้แสงเทียนส่องสว่างจากด้านนอกแล้ว เห็นว่าเงาร่างนั้นทั้งที่อยากจะเดินออกมาต้อนรับ แต่สุดท้ายกลับมุดเข้าไปขดตัวอยู่บนตั่งนุ่มอย่างไม่มีสาเหตุ พอเจียงสุยเข้ามาในเรือน เห็นนางขดตัวอยู่บนตั่งนุ่ม เขายังคิดว่าคืนนี้ชายาตัวน้อยมีเรื่องอยากจะขอร้องเขา คิดอยากจะล่อลวงด้วยร่างกายอีก ทีแรกเขายังคิดจะยอมฝืนใจรับปาก แต่ตอนนี้ดูแล้วเหมือนเขาจะคิดมากเกินไป หมิงฐานถูกเขาเปิดโปงด้วยวาจาเพียงประโยคเดียว จึงอดอับอายแค้นเคืองเล็กน้อยมิได้ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ